สวัสดีครับ กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ โปรแกรมฟุตบอลที่จะพูดถึงในคืนวันพฤหัสนี้ที่ลาลิก้าสเปนก็ยังมีลงเตะกันอีก สาม คู่นะครับ เลือกคู่ที่น่าสนใจที่สุดมาเตะตีหนึ่งครึ่งนะครับเรอัลโซเซดัดจะเปิดบ้านเจอกับบีเรอัลสถานการณ์ของโซเซดัดปีนี้ก็อยู่ในช่วงกลางตาราง โอกาสที่จะขยับขึ้นไปลุ้นพื้นที่ยุโรปในถ้วยยูโรป้าก็หมดสิทธิ์ไปแล้วนะครับ ตอนนี้มี สี่สิบเอ็ด แต้มถือว่าแต้มห่างเกินไปจะเล่นกับบีเรอัลทีมที่ยังอยู่ในโซนหนีตายอยู่นะครับ ตอนนี้มี สามสิบหก แต้ม แต้มห่างจากพื้นที่โซนตกชั้น สอง แต้มก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ขับเคี่ยวกันอย่างหนักเลยทีเดียวลุ้นกันแบบนัดต่อนัดตอนนี้การแข่งขันอยู่ในช่วง ห้า นัดสุดท้ายนะครับ ทางฝั่งของโซเซดัดฟอร์มหลังก็ถือว่าแกว่งๆไปพอสมควรนะครับ สาม เกมหลังเก็บมาได้คะแนนเดียว ผลงานนัดล่าสุดเตะไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบุกไปเยือนบาร์เซโลนาก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรนะครับ ยื้อได้ระดับหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายก็แพ้กลับมาหนึ่งต่อสองนะครับ ในขณะที่ฟอร์มของบีเรอัลในช่วงหลังก็มาเล่นในลักษณะที่ว่าไม่มีอะไรจะเสียเหมือนกันนะครับ ผลงานในลีก สอง นัดหลังถือว่ามาดีนะครับ ชนะมารวดครับ บุกเฉือนจิโรนา หนึ่งศูนย์ แล้วก็เกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดเอาชนะเลกาเนสมาได้ สองต่อหนึ่ง ส่วนเรื่องความพร้อมในเกมคืนนี้ต่างฝ่ายต่างมีปัญหาตัวเจ็บกันอยู่บ้างนะครับ แต่ก็จะไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรใหญ่กับทีมทางฝั่งของโซเซดัดยังจัดชุดเต็มลงสนามได้เหมือนเดิมนะครับมิดฟิลด์ตัวรับจะใช้เป็นรูเบนปาโดนะครับ ตัวรุกเนี่ยทางริมเส้นก็ถือว่ายังวูบวาบเหมือนเดิม ขวามีโคนมี่ ทางซ้ายมีมิเกลโอยาซาบาล แล้วก็มิดฟิลด์คู่กลางครับ เป็นลูก้าซากายี่จับคู่กับมิเกลเมริโน แล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้า ยังเป็นวิลเลียนโชเซ่ ซึ่งก็ถือว่าฟอร์มการเล่นของวิลเลียนโชเซ่ยังพอที่จะ เชื่อใจได้นะครับ ในขณะที่บีเรลนะครับชุดนี้ก็ถือว่าชุดลงตัวนะครับแดนกลางจะมีบิสเต้บอร่าจับคู่กับทางฟอร์นาวส์นะครับ ส่วนเกมรุกเนี่ยมีซันติกาโซล่าเป็นตัวหลัก แล้วก็เกมริมเส้นก็จะเป็นชุกวูเอเซ่กับเอคัมบี้ในขณะที่หน้าเป้าเป็นคาร์ลอสบาก้านะครับ ด้วยฟอร์มหลังเนี่ยดูเหมือนว่าทีมเยือนบีเรลจะมาแรงกว่านิดๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คู่นี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่สูสีกันมาก แล้วก็ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับ ก็อย่างไรก็ตามครับ ถ้าให้หากเลือกฝ่ายชนะแล้วทีมที่มีโอกาสดีมากกว่ายังมองว่าเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านเรอัลโซเซดัดนะครับ เพราะว่า เกมเล่นในบ้านค่อนข้างจะแข็งแกร่งในขณะที่ทางบีเรลเองก็อาจจะมาแบบเน้นรัดกุมสักหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมรุกทางริมเส้นยังถือว่าอันตรายกว่านะครับ ทางฝั่งโซเซดัดมีทั้งโอยาซาบาแล้วก็ควรมี่น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ป้อนโอกาสให้หน้าเป้าอย่างวิลเลียนโชเซ่ ลุ้น ทำประตูสำคัญให้ทีม เจ้าบ้านเป็นฝ่ายชนะได้ครับ เพราะฉะนั้นในเกมคืนนี้บวกกับจุดอ่อนในเกมของบีเรลที่แพ้ค่อนข้างจะง่ายหน่อยเหมือนกันนะครับ แล้วก็เกมในบ้านของโซเซดัดแข็งแกร่งระดับหนึ่งยังพอเชื่อใจได้ครับ เกมคืนนี้จะเป็นโอกาส comeback กลับมาเก็บ สาม คะแนนอีกครั้งของเจ้าบ้านเรอัลโซเซดัดครับผม นี่คือบทวิเคราะห์วิจารณ์ในลาลิกาสเปนคืนนี้ที่นำมาฝากกันนะครับ พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ